บ่อัดไว้ นี่ ทีเด็ดค่ะทีเด็ดมาแล้ว คือดังข้าอีกบ่ยอ
หึ
คือดังข้าบ่
อืม
อะไร ถ้าดักพวกเขาวงดีกว่า
อืม
ถ้าเสียบไว้ มีตัวโดด ตาย
โดดอยู่ไส
ตายแล้ว
โอ้ย
เสียโจนะ หัวบอยิงดักเลย ยิงทางไหนวะ
ยิงซื่อซื่อนี่
โอ้โห แบบนี้ก็ได้เลย
อื้อหือ
เบิ้งอยู่หมองแอร์ดรอปนี่เด้อ
บ่มีคูณไกลเลยนะ
ใช่มีทุกคูณสาม กับคูณสองกับ
มีแต่บ่เกินสองอะของหนูอะ
เฮ้ยมีตัวมา ทางนี้เด้อ
Marked a location.
เอาเลย
โอ้ยมันลบหัวก่อน
เอาซะ
เสียดายเด้อวะ
อันนี้ก็ยิงเขาบ่ได้
มันลบก่อนมาหัน ไปทางที่หน้าเลย
สิให้เอาใจไปไสมาเจ็บ
มีรถมา
อืม ทำไมเรื่องราวของฉันบ่มีความหมาย
โอ้ยมาเสียดายเลยเนาะ รถเด้อ
ก็ยิงไปทั่วทีปทั่ว แดนก็เปิดให้เขารู้
Marked a location.
ไม่มาเลย
เราก็มีรถคือกันเดะล่ะ อย่าไปย้าน
ไม่มาเลย
เซยะนี่
อย่ามาอย่ามา
Watch out!
ยิงเขาซื่อเด้อ
รักษาทางนั้นไว้ นั่น
อะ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 
รักษาทางนั้นไว้อย่ามา
อือ ยิงซื่อซื่อ
อ่า
<chuckles>
รักษาฝั่งไหนฝั่งใครฝั่งเรา เออ
อืมอืม บ่มีอะ ทางหนูเงียบ เงียบแรง
ไม่เป็นไร ทางนี้พี่เอาอยู่ ว่าจะให้มันโผล่
อย่าว่าได้ตายเด้อ
ให้มันโผล่เถอะนา
ขึ้นเทิงอันนี้ดีกว่าวะ
เราอยู่ในกลางวง วงจบนี้ได้ไหม
อุ๊ย อุ๊ย เจอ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 
เจอกันนี้
ทางอ้าย พู้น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  โอ๊ย มันมาร์กบ่ได้ มันไกลโพด
เอา
โอ๊ย มันไกลแรง มันมาร์กบ่ได้
มาต้องมามาต้องมา รอรอรอจังหวะดี
นั่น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 
Watch out!
ๆรอจังหวะเออมันอยู่ไกล
อยู่นั่นล่ะ
รอจังหวะรอจังหวะ รอ รอให้เป็นเย็นให้พอ
เหลืออีกบ่กี่ตัวหนึ่งเนี่ย
เป็นไร
เหลืออีกบ่กี่ตัวหนึ่งเนี่ย
อ่า
กินน้ำไปโลดบอกเลย
อืมแมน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 ต้องดื่มน้ำโอ้ยมันไปดำกันนี่คุณ
มันเอากันเนาะ
มันเอากันเลยบ่อืม
อืม
ว้าย
<laughs>
เบิ่งลาลาวก่อนเฮาสิออกไปทาง
เราต้องรอ อู้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เอออยู่ฝุ่นเบิดไป
เอา airdrop ก่อนเสียดายพอให้ได้เก็บซะ ยื้อ sniper
ใช่ล่ะ
ฮะ
โอ้ยเราเท่านั้นมันอยู่ไสล่ะ
ถ้าเราตายเดะ
ก็เท่าจอกแห้งไง เราตาย
<laughs>
เราจอกมากเลยนะ
ให้เรียกพี่ว่า The กาก
เออถ้าเราตายหนึ่งต่อสองนี่
มันอยู่ไสอ้าย
หนึ่งสองไม่ถือว่าลุมอยู่ทาง
ถ้ามันอ้อมเราล่ะ
เดี๋ยวลงไปดิล่ะ
มันสิอ้อมหนูว่า
เดี๋ยวลงไป
ลงมาแล้วครับ
เดี๋ยวก็เหี่ยว
เออเดี๋ยวก็ขึ้นดอก เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อน
โอ้นั่นนั่นเห็นแล้ว
อื้อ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 
อืม
ปันเกือบตายอ้าย
อืม
บ้า มันสิเก่งส่ำใด แต่มันอยู่ในวงนี่
บ่เป็นหยังหนูเขา
มาเลยนะ
หนูเข้าไปก่อนนะพี่คุกให้
นั่นนี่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 
ถืออยู่โอ้มันสวนมันสวน
หนูสามารถอ้อมมันได้เดะเดะ
อ้อมไป
อ้ายยิงแหน่ยิงแหน่ยิงเคาะแหน่ พอให้มันได้ย้านพอให้มันได้ลี้แหม
มันโหว่ะ
มันอยู่ไสวะ
โอ้ยหมวกเขาโมกแล้ว
หนูเห็นอยู่
ลงมารถ
มันลงไปโลดติ
อ่า
รถขี่รถ
ขี่ลงรางขี่ลงราง
อ้าย อ้ายอ้ายอ้ายมันขี่รถหนีแล้ว
อ่าขี่ลงราง
บ่เป็นหยัง หนู เราอยู่เทิงอยู่
อยู่ในวงคือกันเล่นเข้าบ้านเล่นเข้าบ้านไง
เราสิตายเดะนี่
ย่านซะบ่ฮึบ
มาแล้วหนูเซิร์ชลงแล้ว
โอ้ไปอัดเลยบ่อุ้ยตายซะเนาะ
อืม
ตายซะเนาะ
บ่เคยย้าน ต้องย้านอยู่บ่
ย่าน มันปดโอ้มัน
อ้ายข้างหน้าหนูเข้าหลังบ้านเอง
มันอยู่ไสนั่นติ
มันอยู่ในบ้าน
บ้านหลังใดหลังใหญ่นี่บ่
แตก
หลังใดหลังนี้โอเคใส่วะโอ้นี่โอ้ยว่าเอาระเบิดเออ
เห็นแล้วบ่ Help!
โอ
อ้ายอ้ายอ้ายนี่อยู่นี่นี่
้ยไปผู้เดียวเอา
Watch out!
นี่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 มันสิตายแล้วมันเจ็บแล้ว ข้างนอก
อืม
นี่เรียบร้อย
เฮ้ยสิแม่นฟ้าวดิแม่ใหญ่เอ้ย
เอ้าเอ้าก็
Victory belongs to us.
บอกเด้ อ้าวก็มันยิงให้มันเจ็บซื่อๆนี่เนาะ
อืมมันต้องเรียนซ้อนกัน
ปั๊มยาก่อนเสียดายยาเก็บมา
<laughs> เฮ้ยเบิ่งลงโทษกันนะลงโทษคนบ่ฟังไปอืออือยิงดีแท้
<laughs> ว้ายบ่ถืก
อุ้ยเหลี่ยม <laughs> เหลี่ยมตา
อุ๊ย มา มาไหม
เอา
มาไหม
อืมอืมอืมดีดีแท้
Victory belongs to us.
กินยาก่อน
อือนี่
ขอยิงเล่นก่อน
อืออืมฟังฟังกันอืมอืม
โอ๊ย ถ้าบ่ได้พี่ยิงช่วยเจ้าก็บ่ได้ยิงดอก
ว้าอะไรทำไมถึงศูนย์เลเวล